เฮ้ย
หวัดดีตาใหม่ลูก
อืมหนุนสวัสดีครับลูกสวัสดีครับตาก่อนสวัสดีครับสวัสดีคัรับตาสวัสดีครับ
หวัดดีคร บ มือหวัดดีตาแต่
สวัสดีครับตาไม่มาหาหนูเลยน่ะ
มือหวัดดีตา
อืมดิ
แต่หน้าส่องกล้อง หน้ามองหากล้อง
อืมตาไม่มาหาหนูเลย
ยังไง หวัดดีใหม่หวัดดีตาใหม่
ตามมาหาหนูหน่อยบอกตาดิบอกตาตามมาหาหนูหน่อยตามมาหาหนูหน่อยมอังกล้องด้วยเดี๋ยวมองตาบอกตา
สวัสดีครับสวัสดีคร บ สวัสดีครับ
ตามมาหากายหน่อยครับอ่ะบอกตาลูกมาหากายหน่อยครับอืมเก่งลูกเก่งเก่งโอ้หนูคิดถึงตาตาไม่มาหาหนูเลย
สิงโต
ตาไม่มาหากายเลย
ไปละ
แม่
สิงโตไปละ
ไป
พี่โกงอันดับหนึ่ง
แล้วตาไม่มาหาหนูเลยนี่ สูงกงโยงเก่งเก่งอยู่นี่ ตัดขนออก ตัดขนออกสูงกระยงกระเยงไปนะ ไปนะ
เน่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 ไปดมรองเท้าแม่
ขนปุยปุยตัดขนออก
เอาอย่างนี้แหละตาบอก
ให้ใส่เสื้อนอนใส่เสื้อนอน
ตาชอบมากขนสั้นๆอย่างนี้
อืม
ทำอะไรหนู ชอบรื้อกระเป๋าแม่
ตาชอบขนสั้น
ผ้าเน่านาง
แม่ก็ชอบขนปุยปุยตาก็ชอบผมสั้น อ่ะแล้วเมื่อไหร่ตาจะมาล่ะ
ไปไหนเนาะทีนี้ ผ้าไหนเนาะ ฮึบฮึบฮึบ เครื่องซักผ้าแม่ โอ้โห ไม่โดนนั่นน่ะน้องกาย โอ้ย อ๋อโดนนิดนึงค่ะ ไปฉี่มา ทำความสะอาด
มันนานแล้วเนี่ยมันนานแล้วยังไม่มา ได้กลิ่นไง เร็ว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  อร่อยไหมครับ อืมอร่อยไหมลูก กินข้าวเสร็จแล้วก็ขัดสติ๊กขัดฟันขัดข้างขวาเลยลูกข้างขวาข้างขวามีหินปูนอยู่อ่ะ เหลือบตามอง เดี๋ยวขนก็ยาวนะครับ Sky เป็นเด็กที่ขนยาวเร็วนะครับ อันนี้หน้ากลมนะครับ ทรงกลมครับ <laughs> ทรงผมขัดใจป้านะครับ <laughs> อันนี้สติ๊กขัดฟันนะครับ เพิ่งกินข้าวเสร็จนะครับ อุ้ยอร่อย อุ้ยอร่อยจังเลย มันฟิน เอ้ย มันฟินจริงๆเลย ดูดูดู มือจับกินเองด้วยนะจ๊ะ โอ้โห กินข้าวอิ่มแล้วต้องร้องขอกินสติ๊กทุกมือ ข้างขวาลูกฟันข้างขวาให้หนูมีหินปูนอ่ะ หนูต้องขัดดีๆลูกตรงข้างขวา ฟันข้างขวา แล้วไปแปรงฟัน พี่เขาบอกว่า วันนี้น้องยอมให้แปรงฟันง่ายอยู่นะคะคุณแม่ หินปูนข้างหนึ่งหลุดแล้ว เหลือข้างขวา อุ้ยเก่ง อุ้ยดู อืม ขาหน้าล็อกไว้ ขาหน้าล็อกสติ๊กไว้ ดูอุปกรณ์ของเล่น <laughs> ลูกเทพ ลูกเทพ มีผ้าเน่า